สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับสำหรับคลิปนี้ เป็นคลิป พูดคุยก่อนนอนกับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ สำหรับคืนวันที่ 31 มกราคม 2565 คลิปนี้ดึกพอสมควรแล้วนะครับ หลายคนก็อาจจะนอนไปแล้ว หลายคนที่นอนดึกก็มาพูดมาคุยกันด้วยนะครับท้ายคลิปฟังเพลงเจ้าไปยามอ้ายจนจากเสียงร้องของดอนพรบำเพ็ญเป็นเพลงกล่อมก่อนนอนนะครับ แต่ว่าวันนี้มาพูดมาคุยกันเรื่องวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 ก็คือวันพรุ่งนี้ เรากำลังพูดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆนะครับเป็นการคุยกันนะครับ รัฐบาลให้อะไรประชาชน 1 กุมภาพันธ์ ตรงนี้ อย่าฟังเป็นเรื่องซีเรียสนะครับกำลังจะ กระแนะกระแหนไปทางหวยเหมือนกัน คือหวยนี่นะ สลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ แพงไปหมดเลย ใบเดียวก็100 กว่าแล้วทุกวันนี้110ก็มี5ใบชุด5ใบเมื่อวานนี้ ซื้อไว้700ครับมีคนเอามาขาย ให้เขาบอกว่า700ชุด5ใบ แต่ไปเห็นที่อื่นบอก8ก็มีนะ5ใบเนี่ยมีที่อื่น มี800ก็มี ใบเดียวเนี่ยเป็น100นะ ก็ คือ ในแวดวงของพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับก็อยากจะเสี่ยงโชค เนื่องจากว่ามัน ทำมาหากินลำบากยากจน ถ้าซื้อหวยนี่เผื่อฟุกนะครับเผื่อฟุก ก็โอกาสที่จะถูกมันก็คงไม่ง่าย รางวัลที่หนึ่ง แต่ถ้าถูกสัก2ตัวท้ายก็ยังดี เพราะว่าคนจนก็ หวังพึ่งโชคเหมือนกันนะครับ ของช่องตองพรพรหมก็ซื้อไป4ใบ5ใบแบ่งให้เพื่อน1ใบก็เหลือ4นะครับก็เป็นหวยรัฐบาล นะ ทีนี้ก็พูดคาบเกี่ยวมาถึงพรุ่งนี้1 กุมภาพันธ์รัฐบาลให้อะไรประชาชน ถ้าพูดเทียบเคียงไปทางหวยเนี่ยเหมือนใบหวย พรุ่งนี้ก็มีโครงการคนละครึ่ง ได้วงเงิน 1,200 บาทดูดีๆนะครับ อยู่ในนั้นมีเลขอะไร ท่านผู้ชม คิดว่า นะ เราไม่ได้ใบหวยนะแต่ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเพราะว่านี่คือการคุยนะครับ คนละครึ่งนะครับคนที่ได้เฟส3นะครับ ก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่กดรับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังพรุ่งนี้เลยนะพรุ่งนี้นี่วันที่1 กุมภาพันธ์ก็กดเข้าแอปเป๋าตังก็ กดใช้สิทธิ์เลย ก่อนการจะให้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกเขาคงจะมีระบบให้กดยืนยัน รับสิทธิ์ก็ว่ากันไปนะ อ้าวนี่ แล้วทีนี้ มาดูวงเงินที่ได้นี่รัฐบาลให้ประชาชนนี่เป๋าตัง ตัวเลขกลมๆ 1,200 บาท เห็นไหมครับ เห็นอะไรสักอย่างหรือเปล่าครับ นี่มันตรงกับวันที่1 กุมภาเลยนะ เสร็จแล้วมาเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ก็ วงเงินปกติก็ได้ไปนะวันที่1 กุมภาพรุ่งนี้นี่ใครเคยมีวงเงินเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นแหละ ใช้ได้ตั้งแต่วันที่1 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปค่าแก๊สค่ารถวงเงินรูดสินค้าปกติใครเคยได้200ก็ได้200ใครเคยได้300ก็ได้อันนี้ได้ตามปกติแต่พรุ่งนี้รัฐบาลให้อีก เพิ่มกำลังซื้อเข้าไปอีก1 กุมภานี่ บัตรละ200เท่ากันทุกคนเลย เห็นตัวเลขอะไรไหมครับ คนละครึ่งได้ 1,200 นะครับ บัตรคนจนได้เพิ่มกำลังซื้อ200เห็นอะไรหรือยังเห็นอะไรหรือยังครับตัวเลข200นะครับ ทีนี้กลุ่มประชาชนผู้เคยได้รับสิทธิ์เราชนะทางบัตรประชาชนหรือว่ากลุ่ม ผู้สมควรได้รับการช่วยเหลือเป็นพิเศษ เขาเมื่อครั้งที่เขาได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะนั้นเขาไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มนี้อาจจะเป็นผู้สูงอายุผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงผู้พิการหรือคนทั่วไปแต่ไม่มีสมาร์ทโฟนอันนั้นเขาเรียกว่ากลุ่มผู้สมควรได้รับ การช่วยเหลือเป็นพิเศษนะ ต่อทุกวันนี้ไม่มีโครงการเราชนะแล้วเขาก็ได้เงินเพิ่มกำลังซื้อ ระยะที่1รัฐบาลให้ไปแล้ว6 เดือนคราวที่แล้วนะ พร้อมกันกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ ต่อมา พอสิ้นเดือนธันวาคมก็หมดโครงการเพิ่มกำลังซื้อ และ1 กุมภาพันธ์รัฐบาลก็ให้อีกเงินเข้าบัตรประชาชนกลุ่มนั้นกลุ่มสมควรได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษเงินก็เข้าบัตรประชาชนนะครับ200ก็นำไปใช้ได้200อีกแล้วครับมีตัวเลข200นะครับ ก็ สรุปนะครับพรุ่งนี้รัฐบาลให้อะไรประชาชนก็ ให้วงเงิน คนละครึ่ง เข้าแอปเป๋าตัง 1,200 บาทนี่สิ่งที่ให้อันที่หนึ่งพี่น้องประชาชนก็เอาไปจับจ่ายใช้สอยลดค่าใช้จ่ายภาคครัวเรือนและก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลด้วย นะส่งเสริมการ บริโภคภายในประเทศเพื่อให้เกิดเศรษฐกิจกระตุ้นหมุนเวียนว่ากันไปนะอันนี้คนละครึ่ง 1,200 นะตลอดระยะเวลา3 เดือน1 กุมภาถึง30 เมษายน 65 ให้ใช้ 1,200 บาท พี่น้องก็ออกมาอีกครึ่งหนึ่งมาสมทบมาใช้ด้วยอันนี้เขาเรียกว่ารัฐบาลให้อย่างที่หนึ่ง 1,200 บาทมีตัวเลข200อยู่ท้ายนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับได้เงินเพิ่มกำลังซื้อ200 บาทเข้าบัตรนะครับ1 กุมภาพันธ์พรุ่งนี้ มีตัวเลข200นะครับ นี่กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้200เพิ่มพิเศษ กลุ่มประชาชนผู้สมควรได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษได้เงิน200เข้าบัตรประชาชน มีตัวเลข200อีกแน่น่าสนใจครับน่าสนใจ เอาละครับ ก็มาพ่วงกับเจ้าของช่องทีนี้ เจ้าของช่องตองพรพรหมเนี่ยมีรถจักรยานยนต์1คัน ป้ายทะเบียน 6200 ปรากฏว่าหล่น มันมา คล้ายๆมาคล้องจองกับเงินที่รัฐบาลให้เพิ่มกำลังซื้อบัตรคนจนเพิ่มกำลังซื้อบัตรประชาชนกลุ่มพิเศษแล้วก็ คนละครึ่ง1200 บาทนะครับคนละครึ่งก็ได้1200 บาท รถจักรยานยนต์ของช่องตองพรพรหมเนี่ยป้ายทะเบียน มีตัวเลข4ตัวนะครับมีตัวเลข4ตัวก็คือ6200ก็หล่นอีกเป็นอะไรไม่ทราบ คือตัวเลขแหมมันสะดุดตา ที่เลขท้าย200จริงๆก็ยังซื้อลอตเตอรี่ตัวนี้ไม่ได้แต่ซื้อ5ใบวันก่อนนี่ ซื้อเลขอื่น ซื้อ5ใบ แล้วก็แบ่งให้เพื่อนอีก1ใบเหลือ4ก็ไม่ใช่00เอาพรุ่งนี้ไม่ทราบว่าจะไปซื้อ200นี่จะทันหรือเปล่าลอตเตอรี่จะเหลือหรือเปล่า เพราะว่า อาจจะมีคนเลือกเอาไปก่อนแล้วแต่โดยปกตินะครับการขายละสลากกินแบ่งยิ่งวันออกนี่ยิ่งขายดีนะครับยิ่งขายดี อยู่แถวที่ทางบ้านนะทางอำเภอที่อยู่นี่ หน้าธนาคารกรุงไทยเนี่ยโอจะมีหลายเจ้าขายลอตเตอรี่ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะวันที่หวยออกนี่วันจะออกสลากนี่ ถ้างวดไหนขายดีนี่ก็ประมาณสัก 3-4 โมงเช้าหมด เกลี้ยงไปอยากจะไปหาเลขตัวที่เราอยากจะซื้อนี่ หมดประมาณสัก9 โมงเช้า 10 โมงเช้านี่หมด แต่ถ้างวดไหน ผู้ขายสลากเขาขายไม่ค่อยดี ก็อาจจะมีลุ้นถึงเที่ยงพอได้มีโอกาสได้เลือกแต่คงได้เลือกไม่เยอะเพราะว่า จะหมด นะจะหมด ก็จะเหลือเฉพาะตัวเลขที่คนทั่วไปเขาไม่ชอบกันนะ ก็ไม่ทราบว่า200นี่ มีคนชอบหรือเปล่า มันตรงกับหมายเลขทะเบียนรถที่หล่นพอดีมอไซค์6200นะก็พอดีมัน ประกอบกับ เงินที่รัฐบาลให้ผ่านโครงการต่างๆในวันพรุ่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่งโครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรประชาชนนี่มันลงท้ายด้วย200ทั้งนั้นก็เลยน่าสนใจตรงที่ จะไปหาซื้อลอตเตอรี่อยู่ใน พรุ่งนี้1 กุมภาพันธ์ก่อนเที่ยง ก็คงต้องไปแต่เช้า บริเวณที่น่าจะซื้อสลากกินแบ่งได้นี่ก็น่าจะเป็นหน้าธนาคารกรุงไทยหน้าธนาคารธกส.อะไรประมาณนั้นนะครับจะหาซื้อได้ ก็จะลองไปซื้อเลขท้ายที่เกี่ยวพันกับสิ่งที่รัฐบาลให้ในวันพรุ่งนี้ก็คือโครงการ คนละครึ่ง 1,200 บาท โครงการบัตร ประชาชนเงินเข้าบัตรประชาชนกลุ่มพิเศษ200 บาทเพิ่มกำลังซื้อเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพิเศษเพิ่มกำลังซื้อ200 บาทแน่น่าสนใจเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฟังแล้วก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเราก็ไม่ได้ใบ้หวยนะครับแต่เราพูดว่าเราจะไปหาซื้อสลากที่ลงท้ายด้วยเลข200เพราะว่ามัน คล้องกับรัฐบาล ให้เงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้านกระตุ้นเศรษฐกิจพอดีครับ เอาก็เป็นการพูดคุยกันเพื่อผ่อนคลายนะครับเพื่อผ่อนคลายก็อย่าไปถือเป็นจริงเป็นจังนะ ก็ อย่างน้อยก็จะพยายามไปซื้อให้ได้สัก2ใบพรุ่งนี้ เอาละครับก่อนจากการค่ำคืนวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่มาฟังเรื่องค่อนข้างจะไร้สาระแต่ว่าก็ผ่อนคลายครับถือเป็นการผ่อนคลายครับปิดท้ายรายการด้วยเพลงเจ้าไปยามอ้ายจนจากเสียงร้องของดอนพรบำเพ็ญครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกคนทุกท่านขอทุกคนทุกท่านโชคดีนอนหลับฝันดีมีความสุขพรุ่งนี้1 กุมภาพันธ์ 2565 ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ
เจ้าจากอ้ายไป หัวใจอ้ายเจ็บเหลือเกินย้อนอ้ายจนขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าแบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้ง เป็น มืออายหมดต่างน้องนางก็ มาจากลา หักอายคงเบิดค่า หรือว่าเพราะกรรมเพราะเวร ลืมสิ้นไมตรีเจ้าจึงจากนี้ไม่ห่วงเนื้อเย็น หักสองเฮาลำเค็นเจ้าเสาเป็นกำลังแรงใจ หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช้ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน หากต้องเบิดค่าเพียงเพราะว่า อ้ายจนดำคักแท้ ใจหน้ามน น้องทนรวมทางบ่ไหว คืนวันเก่าก่อนน้องยังป้อนคำหวานช่ำใจ บอกรักกัน ตลอดไป จะอยู่ในทุกๆเหตุการณ์ หวังเจ้าคืนมาซับน้ำตา อีกสักวันยานบ่มี มือนั้น ยานฝันกับจริงห่างไกล คงไม่คืนมาร่วมวันเวลาร่วมสารต่อใจ น้องเลือกเส้นทางใหม่เจ้าจากไปเมื่อยามอายจน